สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้แม่ควานก็นะคะจะมาป้อนออเดอร์ของคุณแม่นะคะ เทนเทนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนที่เมตตาผลไม้นะคะ วันนี้น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ
ครับ
20 ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ก่อนจัดให้เลยนะครับผม
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
5
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ
4 ครับ
ช่องไพรวันชัยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
2 ครับ
วันนี้ นะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
8 ครับ
คุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใด
10 ครับ
ก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนานะคะ
2 ครับ
คุณแม่ค่ะ คิดเงินก็ขอให้คุณแม่ได้เงินนะคะ
4 ครับ
คิดทองก็ขอให้คุณแม่ได้ทองนะคะ
ครับ 15 ตะกร้าแรกครับผม
นะคะ เอาไปให้น้องทุกกิ๊กทานก่อนนะคะ คุณแม่จ๋า15 ตะกร้าแรกนะคะ กุ๊กกิ๊กขอบคุณค่ะก่อน
หันมาเร็ว
<laughs> กราบขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนมากๆนะคะ คุณแม่ค่ะที่เมตตานะคะ
ไปแล้ว 15นะครับเหลืออีกนะ
น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ
เหลือ10บอก
เออ เดี๋ยวจัดให้คุณแม่20 25 ตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋านะคะ เป็น 25 ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่ประกอบกิจการการงานอะไรก็ขอให้คุณแม่ นะคะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณช่องพี่วันชัยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้ได้ <coughs> ปิดร้านผลไม้นะคะ วันนี้คุณแม่ท่านเมตตามาเปิดแล้วก็มาปิดร้านนะคะสั่งจองออเดอร์มาให้น้องกุ๊กกิ๊กได้ทาน ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่คะ ระหว่างที่รอพ่อควานจัดผลไม้นะคะ ก็ดูน้องกุ๊กกิ๊กทานไปก่อน น้องกุ๊กกิ๊กจะเป็นน้องช้างที่ทานช้านะคะ คุณแม่ค่ะ พ่อควานจะช่วยพ่อควานจัดผลไม้ก่อนนะ <laughs> เราจะจัดให้คุณแม่อีก10ตะกร้านะคะคุณแม่คะ
ครับ สองตะกร้าครับ สี่ครับ หกครับ แปดครับ10ตะกร้านะครับคุณแม่ ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะครับที่เมตตาครอบครัวน้องกิ๊กนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับช่องพี่วันชัยด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญให้ครอบครัวน้องกิ๊กนะครับขอให้คุณแม่นะครับสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับผม หากผิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนานะครับผม
ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะคุณแม่ค่ะวันนี้พี่ก็ ทาน2เข่ง <laughs> ทานผลไม้2เข่งแหละเต็มที่เลยนะคะคุณแม่ค่ะ มาโลปิดอันนั้นเลย
ครับครับขอบพระคุณคุณแม่นะครับแล้วก็นะครับช่องพี่วันชัยด้วยนะครับผมนะครับ พ่อควานก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเนาะนะครับที่จะตอบแทนท่านนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับผมนะครับครับขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนด้วยนะครับผมนะครับที่เมตตานะครับผมนะ นี่ก็นะครับให้แม่ควานนะครับปิดร้านเลยนะครับทั้งเปิดทั้งปิดเนาะนะครับผมกับขอบพระคุณนะครับผมสำหรับออเดอร์ผลไม้หวานให้น้องช้างได้ทานนะครับผมนะครับ แล้วก็ข้าวเมื่อเช้าพ่อควานด้วยนะครับ100คะแนนนะครับครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้น้องช้างของเราก็ทานอย่างอร่อยเลยนะครับผมนะครับทานไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ลองมานะ ครับเดี๋ยว นะครับชมน้องช้างทานไปเรื่อยก่อนนะครับมองอย่าดูเนื้อแซงตัว มา บัตรนาที
ผลไม้วันนี้ก็จะมีนะคะมีกล้วยมีอ้อยแล้วก็มีสับปะรดนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนเป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ โอ้โฮ กุ๊กกิ๊กก็จะกินช้าหน่อยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าน้องก็จะเป็นน้องช้างที่ค่อนข้างที่จะเคี้ยวผลไม้แบบเคี้ยวหญ้าเคี้ยวผลไม้แบบละเอียดนะคะ จะไม่ตะกะเนาะคุณแม่จ๋าจะไม่ตะกะเท่าไรแต่ว่าก็จะกินแบบ จะกินได้ตลอดนะคะ <laughs> ได้กินได้ตลอดนะคะกินไม่เคยอิ่มนะคะกินเรื่อยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนเป็นอย่างสูงเลยค่ะ คุณแม่จ๋าที่เมตตาน้องช้างนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้คุณแม่ได้เงินนะคะ คิดทองก็ขอให้คุณแม่ได้ทองนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ประกอบกิจการการงานอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋าเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ คุณแม่คะ <coughs> กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะปล่อยให้น้องกุ๊กกิ๊กทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ แม่ควานก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เทนเทนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตามาเปิดร้านแล้วก็มาปิดร้านนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ช่องพี่วันชัยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องกุ๊กกิ๊กในวันนี้ได้กินผลไม้อิ่มท้องนะคะ คุณแม่จ๋าก่อนทำงานกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ